รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียง อยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะมาอยู่กันที่ไร่องุ่นมีสุขค่ะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับเจ้าของสวนค่ะว่ามีการปลูกองุ่นอย่างไรจนเติบโตแล้วก็งอกงามมีผลผลิตได้มากมายนะคะวันนี้เราอยู่กับคุณเอสเจ้าของสวนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัส ดีครับ
ให้คุณเอสแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักคุณเอสสักนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ครับผมก็ชื่อเอสนะครับอ่าพสิทธิ์ปัญญาสวรรค์นะครับเจ้าของไร่องุ่นมีสุขอำเภอสวนผึ้งนะครับอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับผม
ค่ะคุณเอสค่ะที่ไร่องุ่นแห่งนี้ค่ะมีพื้นที่เท่าไหร่คะที่นี่
ครับ ครับ ครับผมอ่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับประมาณเกือบยี่สิบไร่ครับใช่แต่ก็แบ่งเป็นหลายหลายส่วนครับผม
โอ้ยี่สิบไร่
ใช่ครับ
มีการปลูกอะไรบ้างคะในพื้นที่แห่งนี้
อ่าในพื้นที่เนี่ยถ้าเป็นถ้าผลไม้ก็จะมีองุ่นอ่ามีลำไยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นสวนดอกไม้ครับผม ใช่
อืมแล้วการปลูกองุ่นเนี่ยค่ะเราเลือกสายพันธุ์อะไรมาปลูกคะ
อ่าสายพันธุ์ที่ปลูกเยอะๆของเราเนี่ยหลักๆเลยคือสายพันธุ์ไว้ละไว้มะละกาเป็นสายพันธุ์ไทยดั้งเดิมที่ปลูกจาก อ่าบ้านแพ้วและดำเนินนะครับแล้วก็มีสายพันธุ์ไร้เมล็ดด้วยใช่อีกสองสามสายพันธุ์ก็มีคิมสันมีอ่ารูทเพลเลตมีไซมัสครับอ่าอันนี้จะไม่เยอะแต่ว่าเน้นหลักคือไว้มะละกาครับผม
ค่ะ สายพันธุ์ไว้มะระกาค่ะ
ใช่
มีข้อดีอย่างไรคะทำไมที่สวนแห่งนี้ถึงเลือกสายพันธุ์นี้มาปลูกคะ
อ่า ข้อดีคืออ่าการดูแลดูแลง่ายแล้วก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็ตลาดรองรับเยอะ รสชาติอร่อยมีความหวานหอมอยู่แล้วครับใช่แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากที่สุดในประเทศไทยอะครับครับผม
จุดเริ่มต้นของการมาปลูกองุ่นที่ไร่แห่งนี้เราเริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ครับผม อ่าเดิมทีเดี๋ยวก็เท้าความกลับไปนิดนึงเดิมทีนะเป็นคนอำเภอบ้านแพ้ว
ค่ะ
สมุทรสาครก็อาชีพ ครอบครัวก็ทำเกษตรกันมาตั้งแต่รุ่นแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็ได้มาหาพื้นที่ทำการเกษตรทางอำเภอสวนผึ้ง นะครับแล้วก็ อ่ามายี่สิบปีแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะไปอยู่ตรงอื่นก่อนใช่ปลูกหลายอย่างมะนาวพุทรา
ค่ะ
ครับแล้วก็เอาองุ่นเอาองุ่นที่บ้านแพ้วนำมาลองด้วย มาลองด้วยนะครับก็สิบกว่าปีแล้วเผอิญมาเจอพื้นที่ตรงนี้ใช่เป็นที่ว่างเปล่าอยู่ครับก็เลยลองลองสอบถามเจ้าของเพื่อขอมาลองทำตรงนี้ก็ได้เอาองุ่นมาปลูกตรงนี้เป็นหลักเลยใช่
อื มค่ะ ก็เดิมทีเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกษตรกรนี่แหละที่ปลูกพืชผักมามากมายเลย
ใช่เกษตรกรอยู่แล้วครับ ใช่ปลูกหลายอย่างครับผม
แต่ว่าพอมาอยู่ที่สวนผึ้งพื้นที่แห่งนี้เริ่มมีการปลูกองุ่น
ใช่ ครับผม ใช่เอามาทดลองก่อนปลูกแปลงเล็กๆก่อนทีแรกใช่
เริ่มต้นของการปลูกค่ะ ประสบปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ประสบปัญหาอย่างไรคือมาแรกๆเนี่ย เมื่อก่อนเราอยู่บ้านแพ้วดำเนินมาเป็นร่องสวน
ค่ะ
จะมีน้ำมาทางเนี้ยมันอ่าเป็นระบบพื้นที่ภูเขาเป็นไร่ก็จะใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์เราก็ต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการให้น้ำอากาศอากาศที่ไม่เหมือนกันช่วงหนาวก็หนาวมาก อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่กลางคืนหนาวน้ำค้างแรง อะไรเงี้ยดินก็ต้องมาเรียนรู้สภาพดินใหม่การให้น้ำทีดิน ส่วนมากจะเป็นดินทรายที่พึ่งดินทรายให้น้ำแห้งเร็วอะไรเงี้ยบางพื้นที่เป็นดิน
ค่ะ
น้ำขังอะไรเงี้ยใช่
อืม
ก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องตรงนี้ก่อน
แต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะ
ใช่
สภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกัน
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสภาพอากาศสภาพดิน
ใช่ พื้นใช่เรื่องน้ำอะไรเงี้ยเราย้ายที่ใหม่ก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ใหม่ครับผม
ค่ะ แล้วที่สวนผึ้งแห่งนี้ค่ะ
ครับ
เราปลูกองุ่นสายพันธุ์ไว้มะละกาเนี่ย
ครับ ใช่
แล้วเรามีการดูแลอย่างไรคะ การรดน้ำให้ปุ๋ยพรวนดินเราทำอย่างไรบ้างคะ
ครับผม อ่าดูแลรดน้ำนะครับก็ถามว่าอ่าจะไม่ค่อยแตกต่างกับที่บ้านแพ้วแต่ว่ารายละเอียดเนี้ยที่แตกต่างเรื่องดินให้น้ำก็ ถ้าช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็ให้เกือบทุกวันเหมือนกันแต่องุ่นน่ะก็จะเป็นพืชที่
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ใช่ยิ่งช่วงที่ลูกแก่ก็จะไม่ได้ต้องการน้ำเยอะให้ปุ๋ยพวกเนี้ยต้องเราต้องการความสม่ำเสมอ แล้วก็แต่ละช่วงเนี่ยต้องการปุ๋ยแบบไหน
ค่ะ
ใช่ก็ใช้ทั้งชีวภาพเคมีผสมกัน ช่วงปลูก อ่าเราต้องการให้ต้นงามก็ต้องเป็นปุ๋ยเร่งต้นอะไรเงี้ยช่วงออกดอกช่วงอ่า เร่งลูกโตใช่
อืม อย่างนี้มีแมลงศัตรูพืชบ้างไหมคะ
อ่าแมลงศัตรูมาพื้นที่เนี้ยค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่าอยู่ไม่ค่อยมีรอบๆข้างเนี่ยไม่มีพื้นที่
ค่ะ
เกษตร ใช่ก็เลยแมลงศัตรูพืชน้อยมีบ้างนิดหน่อยเราใช้การ
อื ม
คุม มันก็จะทำให้แบบไม่ต้องใช้สารเคมีเยอะอะไรเงี้ยครับ
เรียกได้ว่ากึ่งกึ่งของเกษตรอินทรีย์เลยก็ว่าอย่างนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ผสมผสานผสมผสานใช่
เพราะว่ามีการใช้ปุ๋ยชีวภาพด้วยไหมคะ
ใช้ครับใช้พวกมูลสัตว์อะไรใช้ครับใช่ พวกนี้ต้องผสมผสานเราจะบอกว่าใช้ชีวภาพอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับมันต้องมีตัวเคมีเข้าไปคลุกอันนี้คือคือความจริงของเกษตรยังไงเราก็ต้องพึ่งพาแต่ว่ามันต้องใช้ร่วมกันครับ
อืม ค่ะ
ใช่
อืม แล้วในที่แห่งนี้ค่ะไร่องุ่นมีสุขเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นเกษตรผสมผสานด้วยไหมคะ
อ่าพใช่ครับ
อย่างไรบ้างคะคุณเนี่ยคะ
ผสมผสานคือพื้นที่หลักเราจะปลูกองุ่นเป็นหลัก แล้วก็มีที่เราบอกว่ามีลำไยบางส่วน พื้นที่ที่เป็นสวนดอกไม้ ก็เป็นช่วงหน้าหนาว เวลาหมดช่วงสวนดอกไม้เนี่ย พื้นที่บางส่วนเราจะไปปลูกผัก
ค่ะ
ใช่ หรือบางส่วนก็เป็นข้าวโพด ใช่ พืชที่ใช้เวลาเป็นพืชล้มลุก ใช้เวลา สองสาม เดือน เพื่อว่าพอเข้าหน้าหนาวพื้นที่นั้นจะกลับมาเป็นสวนดอกไม้เหมือนเดิม ใช่ครับ
อืม เรียกได้ว่าที่ไร่องุ่นมีสุขแห่งนี้นี่เป็นเกษตรผสมผสานก็ว่าได้เนาะมีการทั้งปลูกองุ่นค่ะมีทั้งปลูกลำไยแล้วก็มีปลูกแปลงดอกไม้
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่
นอกจากนี้บางช่วงฤดูกาลก็มีการปลูกผักอย่างอื่นเนี่ยเสริมเพิ่มเติมเข้าไปด้วย
ใช่ ข้าวโพดฟักทอง อะไรเงี้ย ก็เพื่อเราก็จำหน่ายระหว่างช่วงที่องุ่นเว้นช่วงอะไรเงี้ย ก็จะมีผัก
ค่ะ
มีผลไม้อะไรอย่างอื่นขึ้นมาแทนครับผม
ผลผลิตดีไหมคะ
ผลผลิตดีครับ สวนผึ้งเป็นพื้นที่ที่อากาศค่อนข้างดี ใช่ เย็นสบายไม่ได้หนาวมาก แต่ว่าอากาศค่อนข้างดี แล้วก็ดินดีครับ
อืม
ใช่
แล้วปลูกองุ่นเนี่ยค่ะวิธีการเก็บเกี่ยวว่าแบบนี้เราจะสามารถเก็บได้แล้วเอามารับประทานได้หรือว่านำไปแปรรูปได้นะคะเรามีลักษณะการดูอย่างไรบ้างคะ
เก็บได้แล้วครับผม ครับผม ครับผม อ่าถ้าองุ่นไว้มะละกานะครับ พันธุ์ที่เราตัดก็คือลูกเนี่ยจะต้องมีสีเหลือง เนื้อก็เนื้อเนี่ยปกติถ้าลูกดิบเนี่ยมันเนื้อมันจะขุ่นเขียวขุ่น แต่ว่าถ้าสุกแล้วเนี่ยเหลืองใส แล้วก็ผิวก็จะขึ้นนวลผ่องออกเหลือง อันนี้คือจะสุก
ค่ะ
ใช่ แต่ถ้ายังเขียวอมเขียวหัว ช่วงหัวมันจะเขียวขุ่น อันนั้นคือยังมีความเปรี้ยวอยู่ยังแก่ไม่เต็มที่ครับผม
อืมแค่พูดคุยอาจจะยังไม่พอคุณผู้ชมคะพี่เอขาอยากจะให้พาไปดูที่สวนที่ต้นได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวพาเข้าไป ไปเห็นองุ่นกันเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในแปลงของสวนองุ่นแล้วนะคะพี่เอสขา
ใช่ครับ ครับผม
อันนี้ค่ะ
ครับ
องุ่นกี่ปีคะหรือว่ามีการดูแลอย่างไรถึงมีผลผลิตได้แบบนี้คะ
ได้ อันนี้องุ่นคือการปลูกครั้งแรกคือหนึ่งปี
ค่ะ
จะสามารถไว้ลูกได้นะครับ แต่อันเนี้ยอายุของลูกองุ่นน่ะที่เราแต่งกิ่งที่การคือการบังคับทำให้ออกลูก อันนี้อายุหกสิบวัน
ค่ะ หกสิบวัน
ใช่ นับตั้งแต่แต่งกิ่งออกดอกจนเป็นลูกเท่านี้ครับเนี่ยหกสิบวันก็จะได้ลูกไซส์นี้
อืม ค่ะหมายความว่าถ้าเรามีการลงองุ่นไว้แล้วนะคะเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ออกลูกเมื่อไหร่แบบนั้นไหมคะ
ครับผม ใช่ ได้ครับ ใช่ อยู่ที่การแต่งกิ่ง
อืม
เรียกว่าวิธีการพุนพุนองุ่น
ค่ะ
ครับ
ใช้วิธีการพุนองุ่น
ใช่
เพื่อให้องุ่นมีผลผลิตออกมา
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้หกสิบวันได้ลักษณะแบบนี้
ใช่ นับตั้งแต่ที่เราแต่งกิ่ง
ค่ะ
เนี่ยครับ
หกสิบวันแล้วนับจากนี้ไปอีกกี่วันคะกว่าที่เราจะได้ทานองุ่นที่มันเป็นพวงที่น่ารับประทาน
อ่า ถ้าทานโตเต็มที่ก็อีกหกสิบวันครับ
อีกหกสิบวัน
ใช่
ก็เรียกได้ว่าองุ่นเนี่ยประมาณ
ร้อยยี่สิบวัน
ร้อยยี่สิบวัน
ใช่ เป็นเวลาที่
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนครับตั้งแต่แต่งกิ่งบังคับทำให้ออกลูกเนี่ยร้อยยี่สิบวันก็คือ
ค่ะ
จะเพิ่มลงก็ ไม่มากแหละครับยิ่งไว้นานก็ยิ่งหวานมากขึ้น ใช่แต่ก็จะไม่ได้นานเกินจนแบบเพราะมันก็มีอายุของมันนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่
ก็คือต้นองุ่นที่เราลงแปลงไว้แล้วเนี่ยเรามีการตัดแต่งกิ่งเนาะ
ครับผม ใช
ห่ลังจากนั้นเรารดน้ำใส่ปุ๋ย
ใช่ดูแลให้ต้นสมบูรณ์
ต้องทำทุกวันไหมคะ หรือว่า
ทำทุกวันไหมปุ๋ยก็ประมาณสักยี่สิบวันครั้งใช่พวกโรคแมลงก็แล้วแต่พื้นที่อะครับก็ให้ต้นสมบูรณ์หนอนไม่กินอ่ะ
กระบวนการตรงนี้ทำอย่างไร
ใช่เหมือนต้นไม้ทั่วไปปุ๋ยก็ให้ใส่ให้ใส่สม่ำเสมอสักยี่สิบวันครั้งต้นก็จะโตต่อเนื่องใช่ครับ
ค่ะ อืม แล้วการรดน้ำล่ะคะ เรารดทุกวันไหมคะ ปุ๋ยเนี่ยเราใส่แค่ยี่สิบวันครั้งเนาะ
อ่าครับผม ใช่
แล้วน้ำเราต้องรดน้ำทุกวันไหมคะ
น้ำถามว่าลดทุกวันไหม ถ้าอย่างช่วงฤดูฝนเนี่ยแทบไม่ต้องรดน้ำเลย ใช่ถ้าฤดูแล้งก็ให้พอประมาณองุ่นต้องการแค่ความเปียกพอประมาณความชื้นปานกลางไม่ได้ต้องการแบบแฉะจนน้ำขังอะไรเงี้ยถามว่าถ้าขัง
อืม
ตายไหมไม่ตายองุ่นทนครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยโต
อื
ใช่อาจจะยอดเหลืองถ้าแฉะเกินยอดเหลืองใบเหลืองอะไรเงี้ยใช่แล้วก็จะงามแต่ต้นอะไรเงี้ยครับผมก็ความชื้นพอประมาณครับผม
ม ค่ะ ถ้าเราแต่งกิ่งก็รอเวลาเดี๋ยวองุ่นเนี่ยก็จะเติบโตออกมามีผลผลิตให้เราได้รับประทานกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ช่วงก่อนแต่งกิ่งแล้วก็บำรุงสะสมดอกอะไรเงี้ยใส่ปุ๋ยสะสม บำรุงดอกไปก่อนแล้วก็แต่งกิ่ง
อืม ค่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูได้ไหมคะว่าลักษณะอันเนี้ย
ได้ครับ
กี่วันนะ
หกสิบครับ
หกสิบวันแล้วมีแบบไหนบ้างไหมคะที่เป็น
ครับผม
แบบที่สามารถ จะรับประทานได้แล้วหรือว่า
ครับมีครับผมมีที่กำลังตัดได้เลยตอนนี้มีครับเดี๋ยวพาเข้าไป
ค่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวให้พี่เอนะคะ
ครับผม
พาเราไปดูที่สวนที่สามารถรับประทานได้แล้วเนาะ
ได้ครับไปกันเลยครับ
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะพี่เอค่ะ
ครับผม
อันนี้คือผลผลิตที่สามารถเก็บได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แปลงนี้เนี่ยที่ยังบอกอายุร้อยยี่สิบวันที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขั้นตอนการเก็บนี้เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ก็มีกรรไกรง่ายๆครับกรรไกรตะกร้าครับผมใช่
ค่ะ แล้วการเลือกผลผลิตการดูนี่ดูอย่างไรคะ
อ่าจะต้องเป็นสีเหลืองผ่องสีเหลืองนวลเต็มที่อย่างที่เราเห็นอันเนี้ยยังยังมีความเขียว
ค่ะ
เขียวอยู่อันเนี้ยก็คือถามว่าได้ไหมได้แต่จะมีความอมเปรี้ยวอยู่ใช่ต้องเอาไว้สักอีกหน่อยสักสิบวันนะครับผม
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้พี่เอค่ะ พาดูว่าแบบไหนที่สามารถเก็บได้แล้ว แล้วก็รสชาติจะหวานอร่อยขนาดไหนนะคะ
ได้ครับ ได้ครับผม
เดี๋ยวดูว่าอันไหนดีค่ะ
ใช่ อัน อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว
ค่ะ
ใช่ ถ้าสีอย่างเงี้ยถามว่าได้ ได้แล้วครับ ถ้าชอบ คือจะมีความหวานแล้วครับผม
อืม นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ พี่เอสบอกว่าอันเนี้ยคือสามารถเก็บเก็บได้นะคะ
ใช่
เพราะว่ามีลักษณะที่มีสีค่อนข้างจะเหลืองเหลืองใส
ใช่ ใช่เหลืองเสมอ เหลืองเสมอเลยครับ
เหลืองเสมอด้วยนะคะ
ใช่ เนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้อีกช่อหนึ่งเห็นไหม
อืม
เหลืองเสมอ
อันนี้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนาะที่มีการตัดแต่งกิ่ง
ใช่
แล้วก็ให้ผลเนี่ยมันมีผลผลิตเติบโตงอกงามออกมาแบบนี้นะคะ
ใช่ แล้วเรา ถ้าคนไม่เคยดูคือสังเกตตรงเนี้ย ตรงหัวตรงเนี้ยครับ ถ้ามันจะมีความเขียวขุ่นเนี่ย
ค่ะ
คือเหมือนมันยังสุกไม่เต็มที่ อันนี้มันจะเหลืองเสมอตั้งแต่อันนี้ไปถึงช่วง
ค่ะ อื
ขั้วเลยครับผม
ม ค่ะ ก็คือถ้าเหลืองทั้งลูกเนี่ยทานได้รับรองว่าหวานอร่อยแน่นอน
ใช่ หวานอร่อยแน่นอน
แล้วต้องล้างก่อนไหมคะ
ใช่
หรือว่าทานได้เลย
ก็ล้างน้ำของเรานี่รับประกันว่าล้างน้ำเปล่าปกติทานได้เลยครับ
อืม
ใช่ เราเป็นฟาร์มเปิดด้วย ก็ต้องควบคุมเรื่องสารเคมีและความปลอดภัยให้คนที่เข้ามาในนี้อะครับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวขอชิมสักนิดหนึ่งได้ไหม
ได้ชิมได้เลยครับ เนี่ย
เมื่อเมื่อสักครู่อันไหนนะคะ ที่ว่าเหลืองแล้ว
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยได้มาเลยครับ เหลืองเสมออ่าอ่าครับผม
อ่าอันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ
ใช่
ก็จะมีลูกที่โตเต็มวัยแล้วก็มีสีค่อนข้างเหลืองใสนะคะเหลืองเสมอใสนี่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ เหลืองเสมอใสเสมอ ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ชิมได้เลยครับ ครับผม
อืม ชื่นใจมากค่ะคุณผู้ชม อืม กินองุ่นสดๆที่ต้นมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ครับ
ไม่เคยทานที่ต้นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่
ปกติก็คือจะไปซื้อที่ตลาดค่ะ
เนื้อจะมีความกรอบ
อืม
ใช่ เนื้อแน่น
อืม
ครับผม
อืม
อ่า
ก็คือทั้งลูกเมื่อสักครู่ที่ได้ชิมนะคะ
ครับ
มีเม็ดแค่เม็ดเดียวเองค่ะ
ใช่ เม็ดไม่เยอะครับ
แล้วก็มีความกรอบ
ใช่ อันนี้ยังเขียวไปอย่างที่เห็นเนี่ย ยังเขียว ยังช่วงหัวจะมีความเขียวอยู่ถามว่าทานได้ไหม
อืม
ทานได้ ตัดไปไว้สักวันสองวัน มันก็จะมีความหวานเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ถ้าเอาอร่อยเลยก็ต้องยิ่งเหลืองยิ่งหวานใช่
ค่ะ มีความหวานกรอบ
ใช่ครับ
รสชาติอร่อยมากค่ะ
ใช่อย่างนี้ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้รสชาตินี้ เพราะปกติก็เป็นคนกินองุ่นนะคะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็ไปซื้อตามตลาดเนี่ยก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
ความสดมันหายไป
อ๋อ มันแบบนั้นนี่เอง
ความสดมันหายไป ใช่ อย่างถ้าเราตัดจากไร่เนี่ย คือเอากลับบ้านไปเนี่ย มันจะสดมาก ลูกค้าไปเก็บ
อืม
เข้าตู้เย็นไว้อยู่เป็นสองอาทิตย์เลยไม่เป็นไรครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าถ้ามาเก็บที่ต้นเนี่ยจะได้รสชาติแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ไปซื้อที่ตลาดก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมที่กำลังรับชมนะคะ มาที่นี่ได้ค่ะ อำเภอสวนผึ้ง
ครับ
จังหวัดราชบุรีไร่องุ่นมีสุข
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
มาที่นี่รับรองว่าจะได้รับประทานองุ่นที่สดจากต้น
สดจากต้นเลือกเองเลยครับได้ตัดด้วยตัวเองเลยครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวให้พี่เอค่ะ ช่วยตัดให้ดูสักอันหนึ่งค่ะ ว่าแบบไหนที่เราสามารถตัดได้
ได้ครับ
แล้วก็มีลักษณะการตัดแบบใดค่ะ
ได้ครับผม อ่า คุณ
เลือกเลยค่ะพี่ค่ะ ลองดูได้เลยค่ะว่าผลผลิตที่เรา
ใช่อ่าด้านนี้ก็ได้ครับนี่
ปลูกไว้ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นะครับ อันนี้
เปล่งปลั่ง สวยงามมาก
ครับผม ลองตัดเลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวช่วยถืออุปกรณ์ดีกว่าค่ะว่าการตัดนี่ตัดแบบไหนนะคะ
เนี่ย อ่ะ <laughs> อันนี้คือเดี๋ยวไหมเออเนี่ยจะเหลืองเสมอเลย
เหลืองเสมอ
สุก ใช่อาจจะมีเขียวบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าพวกนี้มันจะมีเดี๋ยวเราก็ต้องไปแต่งออกใช่อันนี้
ค่ะ อ่ะอ่ะตัดต้นขั้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่คั่วครับอย่าไปตัดกิ่งนะครับตัดคั่ว
อย่าตัดกิ่งนะคะ
เพราะกิ่งเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไว้ให้ออกลูกในครั้งต่อไปใช่เนี่ยเห็นไหม
อืมโอเคอันนี้ก็คือหนึ่งพวงค่ะคุณผู้ชมค่ะตัดมาสดๆเลยแบบนี้
ใช่เนี่ยอ่ะ เรา ใช่เนี่ยจะเหลือง
นี่ค่ะ
ใช่
วิธีการตัดนะคะเมื่อสักครู่ พี่เจ้าของพี่เอนะคะเขาตัดให้ดูแล้วนะคะ
ครับผม
มาเที่ยวที่ไร่องุ่นมีสุขมาตัดองุ่นสดๆจากต้นได้เลย
ใช่ครับผม แล้วเดี๋ยวเนี้ยถ้าเราไปไว้ข้ามคืนหนึ่งคืนรสชาติจะยิ่งหวานขึ้นกว่านี้อีก
อู้เอาไปไว้
ใช่
แช่เย็นเนาะต้องแช่เย็นไหมไม่ต้องแช่เย็นด้วย
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลย ใช่ตัดใหม่ๆนี้อยู่นอกตู้เย็นเนี่ยใครที่มาเดินทางไกลๆนะครับสามวันอะไรได้
อืม โอ
ส้ บายๆเลยกลับบ้าน
รับรองว่ากลับไปอร่อยแน่นอน
กลับไปถึงบ้านยิ่งหวานกว่าเดิมอีกครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในเพิ่มเติมไหมคะว่า
ได้ครับใช่เยอะมีพื้นที่เยอะ
แบบไหนมียังไงอีกบ้าง
ได้ครับ อย่างนี้ถ้าลูกค้าอ่าชอบไม่หวานมากก็สีเหลืองน้อยๆบางคนมีแบบอยากได้อมเปรี้ยวอะไรก็มีแล้วก็บอกแนะนำเออหวานน้อยหน่อยให้มีติดเขียว
ค่ะ อืม อ๋อ
มีลูกค้าจะมีแบบหลายกลุ่มบางคนแบบชอบหวานก็ต้อง
ค่ะ
เหลืองเลย
อืม
ใช่
โอ้จริงด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบรับประทานรสเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ชอบเปรี้ยวๆใช่
บางคนชอบรสหวาน บางคนบอกว่าชอบหวานอมเปรี้ยวอีก
ใช่
โอ้โฮ
เราก็ต้องแบบหวานอมเปรี้ยวก็ต้องเหลืองน้อยๆถ้าชอบเปรี้ยวเยอะๆต้องแบบแบบนี้เลย
เขียวเลย
ใช่บางคนลูกค้าชอบบางคน
ถ้าชอบเปรี้ยวเขียวไปเลย
แบบนี้อย่างเดียวเลยชอบเปรี้ยวครับ
อืมค่ะ
แต่มันก็จะมีความหวานแล้วนะมันไม่ใช่ว่าเปรี้ยวอย่างเดียวจะมีความหวานอ่อนๆ
อืม
ใช่
ก็จะมีอมเปรี้ยวอมหวานนะคะคุณผู้ชม
ใช่อมเปรี้ยวหวานใช่ แล้ว
แหมพูดขนาดนี้แล้ว ต้องมาตัดเองแล้วนะคะ
<chuckles> ได้ครับผม
ที่ไร่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าครับถึงหกโมงเย็นเวลาปกติเปิดทุกวันครับแต่ช่วงฤดูกาลตัดองุ่นเนี่ยเราจะเปิดถึงสามทุ่มเลยจะเปิดตัดกลางคืนด้วย
เปิดทุกวันไหมคะ อืม
ครับผมเป็นกิจกรรมพิเศษใช่ให้ลูกค้า
เปิดกลางคืน ตัดยังไงคะกลางคืน
ครับผม ก็เปิดกลางคืนเราจะมีอ่าตะเกียงให้ลูกค้าคือเป็นตะเกียงโบราณ
ค่ะ
มันเป็นอ่าการตัดองุ่นแบบสมัยดั้งเดิมที่เขตอำเภอบ้านแพ้วคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะตัดองุ่นรอบคืนไฟฟ้าเข้าไม่ถึงบางพื้นที่ก็จะใช้ตะเกียงเจ้าพายุ
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เอาเนี่ยกิจกรรมตรงเนี้ยกลับมาให้ลูกค้าได้เหมือนมาสัมผัส
อื
บรรยากาศอ่า
ม
เก่าๆของสวนองุ่นแล้วก็มาสัมผัสความสวยงามของสวนองุ่นยามค่ำคืนด้วยครับ
โอ้โฮพูดแบบนี้
ครับผม
น่ามามากค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาค่ำคืนเนี่ยในพื้นที่ของอำเภอสวนผึ้งเนี่ยก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างเย็นเนาะอากาศด
ใช่ อากาศดีครับอากาศเย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนด้วยใช่ครับมาก็จะเดินแบบถ่ายรูปกลางคืนก็จะแบบ
ี
มีความสุข <chuckles>
ค่ะ เพราะว่าเผื่อกลางวันเนี่ยบางช่วงฤดูเนี่ยก็จะมีแสงแดดที่เจิดจ้าบางคนอาจจะแบบ
ครับผม
กลัวผิวเสียกลัวร้อนแดดแต่ว่าอยากมาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้มากลางคืนก็ได้นะคะที่ไร่องุ่นมีสุขค่ะอยากให้พี่เอค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่ค่ะ
ใช่ ครับผม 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 ใช่ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ทุกคนให้มาเที่ยวสัมผัสไร่องุ่นมีสุขอำเภอสวนผึ้งของเรา เพราะว่า อ่า เราเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ทำปลูกองุ่นจริงๆ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศของฟาร์มจากเกษตรกรตัวจริง
ค่ะ
มาได้สัมผัสรสชาติองุ่นสดๆที่ตัดจากต้นนะครับ ว่ามีความอร่อยขนาดไหนครับผม
อืม การันตีค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าอร่อยมากค่ะทั้งกรอบทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเลือกได้เลยค่ะ
ครับผม ได้ครับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราให้พี่เอนะคะพาไปดูอีกหนึ่งโซนของสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือในโซนของของฝากของที่ระลึกนะคะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ใช่ ได้ครับ
คุณผู้ชมคะและตรงนี้ค่ะก็คือพื้นที่ที่อยู่ในไร่องุ่นมีสุขนะคะซึ่งเป็นโซนของการขายของที่ระลึกของฝาก
ครับผม ของใช่ของฝากผลิตภัณฑ์แปรรูปจากองุ่นด้วยครับผม
ค่ะมีอะไรบ้างคะพี่เอคะ
ก็หลักๆของเรานะครับ อันนี้จะมีน้ำองุ่นนะครับ น้ำองุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มาแปรรูป มีองุ่นกวน
ค่ะ
อันนี้องุ่นกวน แล้วก็มีใช่
อืมองุ่นกวน
มีพายองุ่นครับ
ค่ะ
ใช่ มีองุ่นอบแห้ง อันนี้คือหลักๆของเราเลย สี่ สี่อย่าง
ค่ะ
ครับผม
ก็คือองุ่นสดๆของที่ไร่
ใช่ก็บางส่วนก็นำมาแปรรูปตรงนี้ครับผม
นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ใช่ใช่บางรอบก็จะมีแยมด้วยแต่ช่วงนี้หมด ครับผม
อืมโอ้โฮน่ารับประทานมากค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราเคยได้แต่รับประทานองุ่นสดเนาะ
ใช่ ครับผม
องุ่นทอฟฟี่กวนอย่างเงี้ยใช่ไหมองุ่นกวนเหมือนทอฟฟี่กวนไหมคะ
ใช่ครับเป็นใช่ใช่ แต่เราใช้เนื้อองุ่นมาเลย เนื้อองุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากวน
อืม
ใช่
รสชาติจะออกไป
มันจะมีหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
ใช่ ถ้าองุ่นหวานมากมันก็จะหนักไปทางหวาน
ค่ะ
ใช่ แต่จะมีหวาน หวานอมเปรี้ยวครับ ครับผม
ก็คือผลผลิตที่นำมาแปรรูปนะคะนำองุ่นมาแปรรูปเป็นผลผลิตต่างๆเหล่านี้นะคะสุดท้ายนี้ค่ะพี่เอค่ะอยากให้พี่เอค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผม ใช่ ครับผม ได้ ก็ฝาก อ่า เชิญชวนนะครับ ทุกๆคนให้มาเที่ยวไร่องุ่นมีสุขอำเภอสวนผึ้ง คือไร่ของเราเป็นไร่จาก อ่า เกษตรกรจริงๆ แล้วก็มาก็มีกิจกรรมพิเศษมากมาย ให้ลูกค้าเนี่ยได้เข้าชมสวนองุ่น ได้ตัดองุ่นด้วยตัวเอง มาศึกษาหาความรู้ได้ อยาก อยากเรียนรู้วิธีการปลูกองุ่นก็มาที่ไร่ได้เลย มาสอบถามได้เลยครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอสมากเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับผม ครับ ครับผม
คุณผู้ชมคะเมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันสิริการพรหมเกิดพร้อมทีมงาน เอ็ม บี ที ภาคกลางขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ